สวัสดีครับ同学们 <laughs> chen老师你好ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับก็อยู่ในรายวิชา说话课นะครับ ภาษาจีนการพูดนะครับกับ เฉินเหล่าซือนะครับ วันนี้เฉินเหล่าซือก็มีเนื้อหานะครับที่จะมาทบทวนให้กับเด็กๆ แล้วเราเนี่ยจะทบทวนกันเรื่องอะไรนะ ไปดูกันเลย อ่ะ ทบทวนแรกนะครับคือการฟู่สีเซิง词นะครับคำศัพท์บทไหนเอ่ย第一课我们班的男生多นะครับ第一课我们班的男生多นะครับอ่ะในวันนี้เนี่ยเด็กๆไม่ต้องใช้หนังสือเรียนเลย ไม่ต้องใช้หนังสือเรียนประกอบเลยนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยดูหน้าจอของเฉินเหล่าซือตอนนี้นะครับ กับดูเฉินเหล่าซือตอนนี้ นี่คือเฉินเหล่าซือนะ ตัวแทนของเฉินเหล่าซือใส่แว่นนะครับ ให้เด็กๆเนี่ยดูแค่2อย่างเท่านั้นพอนะครับ ไม่ต้องดูหนังสือเลยนะ ไปฟู่สีเซิงฉือกันเลยนะครับ นี่นะครับ จะมีทั้งหมด 11 คำใช่ไหมครับ อ่ะ 11 คำแล้วบวกมาอีก1คำตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาอ่านพร้อมกันนะครับ คำแรก หนาน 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 หนานคืออะไรครับ ผู้ชายนะครับ หนานคือผู้ชาย ป้าป่าเป็นหนานไหมครับ ป้าป่าเป็นหนานนะครับ ป้าป่าชื่อหนาน ต่อมาครับ หนานเซิง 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 นักเรียนชายนะครับเฉินเหล่าซือคือหนานเซิง ถูกไหมเฉินเหล่าซือไม่ใช่นักเรียนชายแล้วแต่เฉินเหล่าซือคือหนานนะครับเฉินเหล่าซือคือหนาน ต่อมา ตัว ออกเสียงพร้อมกัน ตัว ตัว เยอะนะครับ หรือมากนะครับ ตัวแปลว่าเยอะหรือมาก ต่อไปครับ หนีหนีหนีนะครับหนีคือผู้หญิงใช่ไหมครับมาหมาคือหนีมาหมาคือหนีนะครับ女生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 แปลว่านักเรียนหญิงนะครับ女生คือนักเรียนหญิงคำที่สี่ครับ少少少少คืออะไรนะ少คือน้อยนะครับ少คือน้อยตรงข้ามกับตัว ตรงข้ามกับตัวนะครับ ตัวตรงข้ามกับ少少ตรงข้ามกับตัวใช่ไหมครับ เยอะตรงข้ามกับน้อย น้อยตรงข้ามกับเยอะถูกต้องไหมครับ คำที่ 5 เลยนะครับคือตี้ ตี้ ตี้ คือที่หรือลำดับที่ใช่ไหมครับ เช่น第一课บทที่ 1 ใช่ไหมครับ第二课บทที่2นะก็จะมีคำว่าตี้อยู่ นะครับ ต่อมาครับคำที่ 6作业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 คือการบ้านใช่ไหมครับ เอ๊ะการบ้านของ说话课เนี่ยของวิชาเฉินเราซือเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ จะเป็นการอัดคลิปวิดีโอพูดถูกต้องไหมครับ อาจจะเป็นการอัดคลิปวิดีโอพูดนั่นคือจั่วเย่ของ วิชาเฉินเหล่าซือนะครับ ต่อมาคำที่ 7 นะครับเทียนช่าง เทียนช่าง เทียนช่าง เทียนช่างคือท้องฟ้า นะครับไหนเงยขึ้นไปบนเทียนช่างสิ อ้าวยังไม่เห็นท้องฟ้านะครับ เราอยู่ในห้องใช่ไหมมองขึ้นไปก็จะไม่เห็นท้องฟ้า เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับ เราเงยขึ้นไปเราถึงจะเห็นเทียนช่างนะครับอาจเห็นเทียนช่าง ต่อมาครับคำที่ 8 星星星星星星นะครับเห็นไหมครับ ถ้าคำซ้ำกันเนี่ยตัวที่ 2 จะ ไม่มีวรรณยุกต์ใช่ไหมครับอ่ะ星星星星นะครับคือดวงดาวนะครับอ่ะ星星ดวงดาว ต่อมาคำที่ 9太阳太阳太阳คือดวงอาทิตย์นะครับอ่ะ太阳คือดวงอาทิตย์คำที่ 10 ครับตะ ตะ ตะ ใหญ่ใช่ไหมครับใหญ่ 11月亮月亮月亮นะครับดวงจันทร์นะครับและคำสุดท้ายที่เฉลยซื้อเพิ่มมาคือเสี่ยว เสี่ยวคือเล็กเล็กตรงข้ามกับใหญ่ก็เสี่ยวกับต้าเสี่ยวกับต้าต้ากับเสี่ยวต้ากับเสี่ยวนะครับอาจจะเป็นคำตรงข้ามกันนะโอเคตอนนี้เนี่ยเราทำไมครับ ฟู่สีเชิงฉือไปแล้วนะครับคือการทบทวน คำศัพท์ของบทที่ 1 ไปแล้ว ต่อมานะครับเราจะฟู่สีในส่วนของ句子句子นะครับฟู่สี句子คือการทบทวนประโยคนะครับก็คือในส่วนของ句型训练ใช่ไหมครับคือการเปลี่ยนจากประโยคนี้ให้เป็นประโยคนี้โดยการเปลี่ยนคำนะครับ เมื่อมีประโยคคำถามก็ต้องมีประโยคคำตอบใช่ไหมครับไปดูกันเลยนะครับว่าในบทนี้เนี่ยเขาจะสร้างประโยคคำถามโดยการทำยังไงครับเติมตัว มาใช่ไหมครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันก่อนนะครับ คนถามเป็น A คนตอบเป็น B นะครับ你们班的男生多吗？我们班的男生多。他们班的女生少吗？他们班的女生少。第六课的生词多吗？第六课的生词多。图书室的书多吗？图书室的书多。你们的作业少吗？我们的作业少。天上的星星多吗？天上的星星多。弟弟的皮球大吗？弟弟的皮球大。太阳大吗？太阳大。月亮大吗？月亮大。 อ่ะนะครับ ในส่วนของประโยคคำถามเนี่ยง่ายๆเลยครับเด็กๆ เติมตัวมา เติมตัวมาใช่ไหมครับก็จะกลายเป็นประโยคคำถามที่สำคัญเนี่ยห้ามลืม问问句นะครับเอา问句ประโยคสัญลักษณ์ที่เป็นประโยคคำถามนะครับ และเมื่อเราจะตอบทำไมครับ ก็ตอบเป็นประโยคคำตอบโดยการตัดตัวมาออกนะครับ ก็จะได้เป็นประโยคคำตอบแล้วนะครับง่ายมากๆเลยนะ แต่อย่าลืมนะ เวลาถ้าเป็นคำถามก็ต้องมี问句นะครับ แต่ถ้าเป็นคำตอบก็ต้องมีต้นห้าวนะครับอ่ะหยุดประโยคหยุดว่าจบแล้วนะ ฉันไม่มีอะไรพูดต่อนะ เป็นประโยคคำตอบบอกเล่าจบไม่มีอะไรพูดต่อนะครับ อย่าลืมนะ และที่สำคัญเนี่ยจุดนี้เนี่ยไม่ใช่ถมจนดำนะ ต้องเป็นวงกลมข้างในสีขาวนะครับไปต่อมาเลยนะครับ ก็ยังอยู่ในจื้อฉิงชื่อเลี่ยนอยู่นะครับ ก็คือการเปลี่ยนประโยคนั่นเอง จากที่ตะกี้เป็นตัวมาตอนนี้เปลี่ยนจากตรงมาที่เป็นคำถามครับ กลายเป็นตัว谁谁谁นะครับ谁แปลว่าใครนั่นเองนะครับอ่ะพร้อมกัน谁的书包大？
他的书包大。谁的房间大？他的房间大。谁的铅笔多？他的铅笔多。谁的苹果小？他的苹果小。谁的气球少？他的气球少。 อ่ะ อย่างที่บอกไปนะครับ ตรงนี้ทำไมถึงเป็นประโยคคำถาม เพราะว่ามันมีคำว่า谁นะครับ แล้วก็เปลี่ยนทำไมครับ เติมชื่อคนก็เป็นทาตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ยจะหมายถึงคำนามที่เป็นสิ่งของนะครับ และสีเหลืองเนี่ยคือคำขยายว่าสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ โอเค อ่ะ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาทบทวนในส่วนของฟู่สีหุยฮว่าอีนะครับ คือการทบทวนบทสนทนานะครับที่ 1 ของ第一课我们班的男生多นะครับอ่ะ บทนี้ก็จะมีบทสนทนาทั้งหมด 2 บทนะครับ ไปดูบทที่ 1 กันเลยนะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องอะไร แล้วเด็กๆเนี่ยยังจำได้อยู่หรือเปล่านะครับไปอ่ะ เดี๋ยวเราพร้อมกันรอบนึงก่อนนะครับ你们班的女生多吗？我们班的女生多，男生少。你们班呢？我们班男生多，女生少。我们班的老师是女老师。我们班的老师也是女老师。
อ่ะ A ถาม你们班的女生多吗นักเรียนหญิงของห้องพวกคุณเนี่ยเป็นยังไงครับ ตัวมา เยอะไหมนะครับ อ่ะถาม你们ก็ตอบ我们นะครับอ่ะ你们班ก็我们班的女生多 สรุปนักเรียนหญิงเยอะไหมครับ เยอะนะครับ男生少 นักเรียนหญิงเยอะแต่นักเรียนชาย น้อยนะครับ แต่นักเรียนชายน้อย你们班呢你们班呢แล้วห้องของพวกคุณล่ะ นะครับถามฉันละฉันก็ถามกลับนะครับ你们班呢ห้องของพวกคุณล่ะ我们班男生多เป็นยังไงครับ ห้องของพวกเราเนี่ยนักเรียนชายเยอะนะครับนักเรียนชายห้องพวกเราเนี่ยเยอะ ตรงข้ามกับห้องเมื่อกี้เลยนะครับ ที่นักเรียนชายน้อย แต่นี่นักเรียนชายเยอะนะครับ ส่วน女生少นักเรียนหญิงกับน้อยแทนนะครับ สลับกันเลยใช่ไหมครับ ต่อมา我们班的老师คุณครูของห้องพวกเรานะครับ是女老师是女老师คือ คุณครูผู้หญิงนะครับคุณครูผู้หญิง老师ผู้หญิงนะครับ我们班的老师也是女老师ทำไมครับ ห้องของพวกเราคุณครูห้องของพวกเราเนี่ยก็เป็น คุณครูผู้หญิงนะครับA กับ B ก็ นักเรียนคุณครูก็จะเป็นครูผู้หญิงหมดเลยนะครับ แล้วพวกเด็กๆล่ะครับ老师是女老师หรือว่า男老师ไม่ว่าจะ男老师หรือ女老师ก็ตอบถูกหมดเลยนะครับ เพราะว่าห้องของพวกเราเนี่ยมีทั้งคุณครูผู้หญิงและคุณครูผู้ชาย ถูกต้องไหมครับมีทั้ง女老师แล้วก็男老师นะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเราลองสลับกันดู chen老师เป็น A นะครับ เด็กๆไม่ต้องอ่านนะ เดี๋ยวเด็กๆอ่าน B นะครับ chen老师อ่าน A ก่อนนะพร้อมกันนะครับ你们班的女生多吗我们班的女生多男生少你们班呢我们班男生多女生少我们班的老师是女老师我们班的老师也是女老师ทีนี้สลับครับเด็กๆเป็น A chen老师เป็น B นะครับเด็กๆพร้อมกัน你们班的女生多吗我们班的女生多男生少你们班呢我们班男生多，女生少。我们班的老师是女老师。我们班的老师也是女老师 อ่ะโอเคครับ ก็เข้าใจได้นะครับว่าห้องไหนเนี่ยนักเรียนชายเยอะ นักเรียนหญิงเยอะ นักเรียนชายน้อย นักเรียนชายเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่าห้องไหนกันแน่เนี่ยที่นักเรียนชายเยอะ นักเรียนชายน้อยเนี่ยนะครับ แต่ที่เรารู้เนี่ย A กับ B นะครับ ทั้งสองห้องเนี่ยมีคุณครูเป็นหนีเหล่าซือนะครับ เป็นคุณครูผู้ หญิงนะครับเป็นคุณครูผู้หญิงนั่นเอง อ่ะต่อมาครับ เรามาอยู่ในส่วนของฟู่สีหุยฮว่าเออนะครับฟู่สีหุยฮว่าเออ ก็คือการทบทวนบทสนทนาที่2นะครับ คือการทบทวนบทสนทนาที่2เรายังอยู่ในบทของตี้อีเคอร์นะครับ我们班的男生多นะครับ我们班的男生多ไปดูกันเลยนะครับว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับอะไรนะครับอ่ะพร้อมกันรอบหนึ่งอ่านพร้อมกันรอบหนึ่งก่อน那是谁的房间？那是我哥哥的房间。那是我哥哥的房间。这是你的房间吗？是，这是我的房间。我的房间小，我哥哥的房间大。你有中文书吗？我有两本中文书。我的中文书少，我哥哥的中文书多。อ่ะเดี๋ยวเรามาแปลพร้อมๆกันก่อนนะครับ那是谁的房间那是谁的房间นู่นคือห้องของ ใคร นะครับแล้วห้องของใครครับ那是我哥哥的房间นู่นน่ะคือห้องของ พี่ชายฉันนะครับห้องของพี่ชายฉัน这是你的房间吗这是你的房间吗แล้ว นี่คือห้องของคุณ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ是ใช่ถูกต้องนะครับ这是我的房间นี่แหละคือห้องของฉันนะครับนี่คือห้องของฉัน我的房间小ทำไมเอ่ย ห้องของฉันนะครับ ห้องนอนของฉันเป็นยังไง เล็กนะครับ ห้องนอนของฉันเล็ก我哥哥的房间大我哥哥的房间大นะครับ ห้องของพี่ชายเนี่ยใหญ่นะครับ เพราะว่าฉันเป็น弟弟房间ก็เลย小ใช่ไหมครับ ส่วน哥哥เนี่ยเป็น哥哥แล้ว房间ก็เลย大 <coughs> นะครับ ถามต่อ你有中文书吗คุณมีหนังสือภาษาจีนไหมนะครับ มีไหมเนี่ย เราทุกคนมีใช่ไหมครับ มี2เล่มไหนไม่ว่าจะเป็น说话นะครับ หรือไม่ก็เป็นฮั่นหยู่นะครับเรามีหนังสือภาษาจีน2เล่มเลยนะครับ เขาบอก我有两本中文书นะครับ ฉันมีหนังสือภาษาจีน2เล่มนะครับ我的中文书少2เล่มนี่เยอะหรือน้อยหนังสือภาษาจีนของฉันเนี่ยน้อยนะครับ我哥哥的中文书多นะครับหนังสือภาษาจีนของพี่ชายเนี่ยเยอะพอพี่ชายเขาอยู่สมมติพี่ชายเขาอยู่ป.4 ป.5 ป.6 เนี่ยเขาก็มีเยอะกว่าเราแล้วใช่ไหมครับ เราอยู่ป.2 หนังสือก็เลยมีน้อยถูกต้องไหมครับโอเคครับ ทีนี้ครับสลับกันเด็กๆก็เป็นเด็กๆเป็น B นะครับเชิญเราซื้อเป็น A นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเราซื้อเริ่มก่อนครับ那是谁的房间เด็กๆครับ那是我哥哥的房间这是你的房间吗是这是我的房间我的房间小我哥哥的房间大你有中文书吗我有两本中文书我的中文书少我哥哥的中文书多โอเคครับ ทีนี้สลับเด็กๆเป็น A บ้างนะครับ แล้วเฉลยสูจะเป็น B นะครับพร้อมกัน เด็กๆครับ那是谁的房间那是我哥哥的房间这是你的房间吗是这是我的房间我的房间小我哥哥的房间大你有中文书吗我有两本中文书我的中文书少我哥哥的中文书多นะครับเราก็ได้อ่านไปแล้วนะครับในส่วนของ会话二นะครับในส่วนของ会话二เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มาทำในส่วนของ ทบทวนในส่วนของฟู่สีเลี่ยนสีซันนะครับ คือการทบทวนแบบฝึกหัดที่ 3 นะครับเป็นการทบทวนแบบฝึกหัดที่ 3 นะครับ ดูซิว่าเราเคยทำกันไปแล้วเนี่ย เราจะยังจำได้อยู่หรือเปล่าว่าตอบยังไงบ้าง ตอบยังไงได้บ้างนะครับ แล้วก็มีทริคหรือว่าดูอย่างไรให้ตอบอย่างนั้นนะครับถามอะไรมาก็ให้ตอบอย่างนั้นจำได้ไหมครับ ข้อ 1 นะครับ你有皮球吗你有皮球吗ถามนี่ให้ตอบอะไรครับ ถามนี่ตอบ我ถามนี่ตอบ我นะครับ แล้วก็ยังไงครับ我有皮球ต้องมีมาไหม ไม่ต้องแล้วนะครับ นี่คือคำตอบแล้วนะครับ我有皮球ตัดตัวมาออก เปลี่ยนเครื่องหมายจาก问号เป็น句号นะครับ เปลี่ยนจากประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคคำถามตรงนี้เนี่ยเป็นประโยคบอกเล่านะครับเป็นคำตอบจุดไว้เลยนะครับต่อมาครับ你的皮球大吗你的皮球大吗ถาม你的皮球ให้ตอบ我的皮球นะครับ แล้วเขาถาม大吗ก็ตอบ大ใช่ไหมครับ大ตัดตัวมาออกนะครับ เปลี่ยนเครื่องหมายสัญลักษณ์จาก问号นะครับอาจจาก问号เป็น句号ใช่ไหมครับ问号เป็น句号ทีนี้อ่านพร้อมกันครับ你有皮球吗我有皮球你的皮球大吗我的皮球大เด็กๆครับ ในส่วนนี้เนี่ยเขาถามว่าคุณมีลูกบอลไหมนะครับผีฉิวคือลูกบอลที่ทำมาจากหนังนะครับคุณมีลูกบอลไหม มีหรือไม่มี我有皮球ฉันมีลูกบอลนะครับ ถามต่อ你的皮球大吗ลูกบอลของคุณเนี่ยใหญ่ไหม ใหญ่ไหมครับ我的皮球大我的皮球大ลูกบอลของฉันเนี่ยใหญ่นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อ 2 นะครับ เราไม่รู้ถามว่าอะไร เรามาดูคำตอบก่อน คำตอบคือ我们的作业不多我们的作业不多ถามอะไรถึงตอบ我ถาม你们ตอบ我们ใช่ไหมครับ我们的作业ก็ถาม你们的作业อ่ะ你们的作业多吗你们的作业多吗นะครับ การบ้านของพวกคุณเนี่ย เยอะไหมนะครับอ่ะ你们的作业多吗ถาม你们ก็ตอบ我们นะครับ แล้วก็多吗ก็ถ้าเกิดเยอะตัวก็ตัดตัวมาออกนะครับ แต่ถ้าไม่เยอะก็ตอบ不多เปลี่ยนเครื่องหมายด้วยนะอย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นคำตอบแล้วเนี่ยจะต้องเป็นทำไมครับ 顿号นะครับอ่ะนี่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 จุดตรงนี้นะครับอ่ะ顿号ต่อมานะครับ ถาม你们的作业多吗你们的作业多吗ในเมื่อ B บอกว่าของ B เนี่ยไม่เยอะ แล้ว B ก็จะถามว่า แล้วของพวกเธอล่ะ ก็หมายถึง A นะครับ เยอะไหม我们的作业多เห็นไหมครับ ถาม你们ตอบ我们นะครับลอกมาหมดเลยนะครับ ตัดตัวมาออกจบเป็นประโยคคำตอบแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราจะสามารถเติม不ข้างหน้าตัวคำขยายตรงนี้ก็ได้นะ我们的作业不多ก็ถูกเหมือนกันนะครับ ได้ 2 แบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น我们的作业多หรือ我们的作业不多ก็ได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเลยนะครับ เรามาดูกันที่ข้อ 3天上有什么天上有什么เอ๊ะบนท้องฟ้ามีอะไรอ่ะ บนท้องฟ้ามีอะไรเด็กๆครับ บอกเป็นภาษาไทยก่อน บนท้องฟ้าก็จะมีพระอาทิตย์ มีดวงจันทร์ มีดวงดาว ถูกต้องไหมครับ อ่ะ พร้อมกันนะครับ天上有太阳月亮和星星นะครับ ก็จะตอบว่าบนท้องฟ้าเนี่ยมีทั้งอะไรบ้าง พระอาทิตย์นะครับ月亮ดวงจันทร์ แล้วก็星星ดวงดาวนะครับ อ่ะ โอเคครับเด็กๆสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำการทบทวนในบทส่วนของ第一课นะครับ我们班的男生多นะครับ เป็นการทบทวนนะครับ ไม่ให้เด็กๆเรียนของใหม่เรียนของใหม่นะครับ แล้วก็ลืมคำศัพท์เก่า ลืมประโยคเก่าๆ ลืมบทสนทนาเก่าๆไปหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมีการมาปัดฝุ่นใช่ไหมครับ มีการมาฟู่สีเพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยไม่ลืมไม่หลงใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นครับเด็กๆ หากวิดีโอในวันนี้เนี่ยมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ให้ถามเฉินเราซื้อในกลุ่มเลยนะครับ เพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้มีคำตอบถูกต้องไหมครับเฉินเราซื้อจะได้หาคำตอบให้เด็กๆ ได้อย่างถูกต้องนะครับ โอเคครับเด็กๆ งั้นคาบเรียนวันนี้เนี่ยก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนักเรียนที่ให้ความร่วมมือนะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียนเป็นอย่างดีนะครับ下课了同学们再见ครับบ๊ายบาย。